มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันพุธทีนี้ครับวันพุธที่2กันยายน 2563 นะครับถ้าเผื่อเราตรวจสอบในส่วนของข่าวออนไลน์นะครับ ก็จะมีเรื่องราวของขบวนการปลดแอกยังคงมีการถูกนำเสนอในโลกของออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับ และก็ล่าสุดนี้ก็มีน้องจากทางด้าน ประธานสนทนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาปี 3 ของธรรมศาสตร์เป็นประธานสนทด้วยก็คือสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยก็โดนจับกลุ่มนะครับโดนจับกลุ่มตั้งที่ไปร่วมชุมนุมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับและก็รวมทั้งมีทางด้าน บุคลากรทางด้าน น่าจะเป็นคณะ เป็นทางด้าน แพทย์พยาบาลนะครับ ในส่วนของทางด้านสุขภาพนะครับได้มีการลงชื่อหนุนขบวนการของนักเรียนนักศึกษานะครับนะฮะหลายร้อยคนครับนะฮะหลายร้อยคนที่ลงชื่อร่วมด้วยหนุนในเรื่องราวของการแสดงจุดยืน3เรื่องที่กล่าวไปนะฮะ3จุดยืนนะครับ3จุดยืน ก็มีเรื่องราวของการเรียกร้องให้มีการ ยุบสภามีการตั้งสสรนะครับสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่ครับแล้วก็หยุดคุกคามประชาชนครับก็3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางด้าน บุคลากรทางด้านการแพทย์ได้มีการหนุนเสริมนะครับลงชื่อนะครับเห็นด้วยเหมือนกันครับ แล้วก็ส่วนประเด็นร้อนนะครับที่ ผมจะนำเสนอในเช้าของวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการประกวด นางงามจังหวัดสงขลาครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเจอปัญหาที่นี่ครับเจอปัญหาคือมีการคัดค้านการตัดสินของนางงามครับ เป็นยังไงที่ไปคัดค้านกันนะครับเพราะอะไรมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ผมตรวจสอบดูแล้วนะครับดูเหมือนว่าทางด้านทั้ง ในส่วนของ Post Today นะครับแล้วก็ ทางด้านไทยรัฐจะเสนอข่าวนี้ออกมาตรงกันนะครับออกมาตรงกัน ก็ ในส่วนของมติชนเองบอกว่ายันตัดสินยุติธรรมนะครับในขณะที่ผอ.คนที่จัดงานนี้ครับก็ขอยุติบทบาทของตนเองครับเดี๋ยวเราไปดูจากทางด้านมติชนก่อนนะครับ ภาพประกอบจากทางด้านมติชนครับ มติชนก็มีการรายงานออกมาตรงกับของไทยรัฐนะครับดูเหมือนว่าข่าวออกมาเหมือนกันเดะเลยครับผม ก็คือเมื่อวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่านะครับเกิดความวุ่นวายในการประกวด เวทีนางงามนะครับเวทีนางงาม อยู่ที่จังหวัดสงขลาครับ นะฮะ ชื่อว่านางสาวสมิหลา 2020 นี่ก็แสดงว่าเป็น สาวโสดนะฮะนางสาวสมิหลา 2020 ถ้าเปิดประกวดนางงามแสดงว่าเป็นหญิงที่ผ่านการแต่งงานแล้วนะครับอันนี้เขาเป็นนางสาวสมิหลาครับนะเขาตั้งชื่อถูกต้องเลยครับถ้าเปิดประกวดนางสาวไทยนี่ถูกต้องถ้าเปิดประกวดนางงามแสดงว่าประกวดผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวสมิหลา 2020 เมื่อคืนวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาครับซึ่งเป็นการประกวดรอบสุดท้ายครับเป็น final เพื่อเฟ้นหาสาวงามครองตำแหน่งนางสาวสมิหลาประจำปี 2563 และก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของงานเทศกาลอาหารสองทะเลที่จัดขึ้นบริเวณสระบัวแหลมสมิหลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ปรากฏว่านะครับปีนี้เวทีล่มครับ เนื่องจากว่าในรอบ 10 คนสุดท้ายมีสาวงาม 5 คนที่ตกรอบขึ้นมาประท้วงกรรมการบนเวทีเพราะมองว่าตัดสินไม่ยุติธรรมครับค้านสายตาคนดู และก็มีการล็อกมงกุฎเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับจนกลายเป็นความวุ่นวายสุดท้ายต้องมีการยุติการประกวดไม่มีใครครองตำแหน่งนางสาวสมิหลาในปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ และก็ให้นำเงินรางวัลนำมาแบ่งกันให้แก่ผู้เข้ารอบ 10 คนให้เท่าๆกันเพื่อความยุติธรรมครับ ทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามนะครับไปสอบถามทางด้าน นายแพทย์ปวริศ ฮาจีอามะนะครับต้องขอโทษนะต้องอ่านเสียงเน็ตนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านเป็นชื่อทางด้าน สำเนียงทางด้านภาคใต้ครับผมนะฮะ นายแพทย์ปวริศนะครับ ฮาจีอามะซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการนะครับกองประกวดนางสาวสมิหลาในปีนี้ คุณหมอปวริศเองก็บอกว่าการประกวดนางสาวสมิหลาในปีนี้ครับเกณฑ์ของการตัดสินได้มีการยกระดับสู่ระดับความเป็น international สู่ความเป็นสากลและก็มีการยกระดับสู่ความเป็นสากลนี้ทุกๆปีครับต่างจากทุกปีที่ผ่านมาครับ โดยมีสโลแกนนางสาวสมิหลาต้องสวยพร้อมใช้ ต้องสวยพร้อมใช้มีสมองยุคใหม่ 5G โบ้ยครับ และก็สามารถต่อยอดได้ครับ และก็ผู้ที่จะครองตำแหน่งนางสาวสมิหลาประจำปี 2563 นะครับจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยมีออร่าแน่เรียกว่า look stand ครับเห็นแล้วโดดเด่นครับ look stand ต่างจากคนอื่นมีออร่านะครับ หน้าตาต้องสดครับและต้องสวยด้วยครับ มีทัศนคติที่ดีมีสมอง และก็ความสามารถรอบด้านครับ และต้องมีอัตลักษณ์ของความเป็นสงขลาด้วยไม่ใช่ว่าหน้าแบบลูกครึ่งแบบนี้ครับต้องหน้าตาแบบ สงขลาด้วยแน่ดูหน้าตาของคนที่เข้าประกวดนี่ก็หน้าตาสงขลานะฮะสะสวยนะฮะ สะสวยครับผม โดยทางด้านนายแพทย์ปวริศก็บอกว่าในส่วนของเกณฑ์ของการตัดสินนะครับก็จะดูตั้งแต่วันแรกที่เข้าประกวดและก็ยืนยันว่าทั้งตนและก็กรรมการทุกคนนี้เป็นกลางครับ ไม่ได้ไปอยู่กลางใจของคนใดคนหนึ่งนะเป็นกลางทุกคนครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้เข้าประกวดคนใดกรรมการได้พิจารณาคะแนนที่ดีที่สุดแล้วนะครับส่วนเรื่องปัญหาที่หลุดออกไป ว่าคนที่ได้คะแนนต่ำได้เข้ารอบส่วนคนที่ได้คะแนนสูงตกรอบนั้นใบคะแนนนั้นไม่ใช่ใบจริงครับเป็นเพียงแค่การโหวตของกรรมการ9คนที่แต่ละคนจะเลือก5คนสุดท้ายเข้ามาแต่ว่าใบคะแนนจริงคือต้องดูสัดส่วนความสวย 60% และก็ตอบคำถามกับทัศนคติอีก 40% ครับและต้องมีการประชุมสรุปผลโหวตอีกครั้งหนึ่งครับจึงจะเป็นของแท้ครับไอ้ที่หลุดออกไปนั่นคือเป็นเพียงแค่คะแนนโหวตของกรรมการเพียงแค่9คนยังไม่ใช่รอบ final ครับยังไม่ใช่ข้อยุติ การที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับทางด้านท่านผอ.กองประกวดคุณหมอปวริศก็บอกว่าเสียใจมาก และก็ขอถอนตัวจากการเป็นผู้จัดการประกวดนางสาวสมิลาครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกเชิญให้มาเป็นผู้อำนวยการกองประกวดนะครับจากความสำเร็จในการประกวดมิสแกรนด์สงขลาเพื่อที่จะให้เป็นเวทีนางงามที่ก้าวสู่ความเป็นสากลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 31 สิงหาคมเป็นการประกวดรอบ 10 คนสุดท้ายหลังเกิดปัญหาก็มีการชี้แจงทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วและก็จบลงแบบ happy ending ครับ นั่นคือ เงินรางวัลลำดับที่ 1-5 ซึ่งมีรางวัล 200,000 บาทให้เอา 10 หารครับได้ไปคนละ 20,000 เงินรางวัล 200,000 บาทนะครับให้เอา 10 หารได้ไปคนละ 20,000 บาทส่วนผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายครับเพิ่มให้อีกคนละ 10,000 บาทครับนี่ ทางด้านคุณหมอปวริศบอกนะครับ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้นะครับทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามทีนี้ครับ ไปสอบถามทางด้าน พี่เลี้ยงนะฮะพี่เลี้ยงของนางงามว่ามีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ทางด้านหน้าตาของพี่เลี้ยงของนางงามนะครับ และก็ใบคะแนนที่หลุดออกมานะครับ นะฮะ บอกว่าคนที่ได้คะแนนน้อยน้อยเข้ารอบแต่ว่าคนที่ได้คะแนนมากกลับตกรอบครับซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามันไม่ใช่ตัวท้ายสุดนะครับยังต้องมีการโหวตอีกแล้วก็มีคะแนน เพิ่มอีก 40% ครับ ดูทั้งความสวยดูทั้งออร่าดูทั้งมันสมองดูทั้งบุคลิกหลายอย่างครับแล้วก็ต้องมาโหวตอีกครับไอ้ใบที่ออกไปก่อนหน้านั้นคือยังไม่ใช่ใบโหวตครับนะฮะยังไม่ใช่ข้อยุตินะครับนี่ตัวนี้คือหลุดออกไปครับ ทีนี้เขาก็ไปสอบถามกับทางด้านนายมณฑลพี่เลี้ยงนางงาม3คนครับที่มีปัญหากล่าวว่าการประกวดนางสาวสมิลานี่เป็นเวทีใหญ่ของภาคใต้นะ ซึ่งนายมณฑลเองก็ได้ส่งสาวงามนี้เข้าประกวดไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วเพราะว่าเป็นสัญญาใจกันแต่ที่มีปัญหาก็คือเรื่องของคะแนนที่หลุดออกมาเพราะว่าคนที่คะแนนต่ำกลับเข้ารอบคนที่คะแนนสูงกลับตกรอบครับ แล้วก็ทีแรกนี้คณะกรรมการจะประกวดใหม่ในอีก2วันแต่ดูแล้วพวกตนคงไม่ชนะครับเพราะว่ามีเรื่องขึ้นมาแล้วครับรวมทั้งต้องเสียค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มอีกจึงขอจบด้วยการแบ่งเงินรางวัลเท่าๆกันเพื่อความยุติธรรม Free and Fair นะฮะ ในขณะเดียวกันทางด้านนางสาวอรพันธ์ณเชียงใหม่ผู้ประกวดที่ขึ้นไปถือไมค์พูดกับกรรมการนะครับ ก็กล่าวว่าจากประสบการณ์ของการประกวดนางงามนะครับตนเองรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมาโดยตลอดนะ แต่ครั้งนี้คะแนนสูงครับแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองนี่ตอบคำถามได้ดีแล้วก็เดินดีทุกอย่างแต่ปรากฏว่าตกรอบคุณนพร ตกรอบ จึงคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่เป็นการตัดสินที่ไม่ถูกต้องครับในขณะที่เพื่อนนางงามอีก2คนที่อยู่ในทีมเดียวกันก็บอกว่าเสียใจสายเจียกับการตัดสินในครั้งนี้ครับ แล้วก็เรื่องนี้ได้ happy ending แล้วจบลงแล้วครับเนื่องจากว่าคณะกรรมการได้แก้ปัญหาด้วยการแบ่งรางวัลเท่าๆกันทั้ง10คนและก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็เป็นธรรมแก่ผู้เข้าประกวดทุกคน เอาเงินรางวัลนะครับ 200,000 บาทมาเอา10หารได้คนละ 20,000 คนที่เข้ารอบ5คนสุดท้ายได้เพิ่มอีกคนละ 10,000 บาทครับนะฮะ ตอนนี้ happy ending แล้วว่างั้นครับโอเคถือว่าแฟร์ครับนี่เป็นคำพูดของทางด้านสาวงามนะครับและก็พี่เลี้ยงด้วยครับเราไปดูนะฮะ นี่สาวงามก็พี่เลี้ยงก็คือทางด้านพี่เลี้ยงก็คือนายมณฑลนะครับสาวงามอีก3คนก็ อันนี้คือกลุ่มของบุคคลที่ไม่เห็นด้วยกับผลของการตัดสินดูหน้าตาของเธอก็ สวยนะสวยครับผม สวย ทีนี้ผมเองก็พูดตามตรงเคยมีโอกาสนะครับได้ไปเป็นกรรมการนี่ ประกวดมิสแกรนด์บ้างแล้วก็ประกวด นางงามอุบลสาวงามอุบลราชธานีเรานะครับ ผมเองก็ในฐานะที่เป็นกรรมการนี่ยอมรับว่าคนที่จะเป็นกรรมการได้นี่ต้องมีความช่ำชองต้องมีความเชี่ยวชาญในการดูจริงๆครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราดูนี่คนที่ไม่มีความชำนาญอย่างผมนี่พอเข้าไปปุ๊บนี่ เห็นไปแล้วนี่คือละลานตาครับเห็นใครก็สวยหมดแหละครับผมนะฮะผู้หญิงที่ขึ้นประกวดนี่สวยทุกคน แต่ว่าผมก็เองก็มีประสบการณ์อย่างหนึ่งก็คือว่า บางคนนี่ดูไกลสวยครับ ดูไกลสวยรูปร่างดีหน้าตานะฮะสวยงามครับแต่พอส่องกล้องดูใกล้ๆกลับไม่สวยครับ กลับไม่สวย บางคนนี่คือดูไกลๆดูไม่ค่อยสง่านะครับแต่พอมาซูมดูนี่ครับ ดูหน้าตาดู ใกล้ๆแล้วกลับสวยครับนี่เป็นข้อสังเกต ก็จะมีน้อยคนที่ดูไกลก็สวยดูใกล้ก็สวยเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นนางงามได้นี่โดยประสบการณ์ของผมนะจากการเป็นกรรมการประกวดนี่ครับตัดสินประกวดนางงามนี่ครับมาสองครั้งสามครั้งนี่ครับ พูดง่ายว่าคนที่จะเป็นสาวงามได้จะต้อง สวยทั้งดูไกลและก็ดูใกล้ครับดูใกล้ก็สวยดูไกลก็มีสง่าราศีครับอย่างนี้เนี่ย ถือว่าสวยจริงครับไม่ใช่ว่าดูไกลสวยแล้วก็พอดูใกล้ดูไม่ได้ ดูก็สวยเหมือนกันแต่ว่าสวยน้อยแต่บางคนนี่คือดูใกล้ ดูไกลนี่คือไม่สวยแต่พอดูใกล้นี่อ้าวผิวพรรณดีหน้าตาดีแบบนี้ครับแต่ว่าควรจะเป็นนางงามได้ต้องเขาเรียกว่าต้อง look standing ครับต้องโดดเด่นครับโดดเด่นทั้งระยะไกลและก็ระยะใกล้นะครับอันนี้ประสบการณ์ที่ผมเป็นกรรมการมานะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับไอ้เรื่องอย่างนี้มันต้องฟังผู้ที่เขามีประสบการณ์ตรงครับอย่างเช่นน้องปุ๋มนี่ดร.ปุ๋มนี่ครับ ดร.ปุ๋มปนัดดาครับ ทางด้านดร.ปุ๋มปนัดดาเองก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้านมติชนเอาไว้ว่าไอ้การล็อกสเปคการล็อกสาวงานนี่มันมีข้อเท็จจริงเป็นประการใดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากทางด้านคุณปุ๋มครับให้ข้อมูลเอาไว้น่าสนใจเช่นเดียวกันครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับจากทางด้านมติชนนะครับ มติชนก็บอกว่าบุ๋มแชร์ประสบการณ์บางทีแค่ดูสายสะพายก็รู้แล้วว่าใครจะได้เข้ารอบเบ้ยขนาดนั้นเลยนะครับก็ผมดูเพียงแค่ระยะไกลกับระยะใกล้ก็พอรู้นะครับแต่ว่าคนนี้ว่าดูแค่สายสะพายก็รู้แล้วว่าใครจะเข้ารอบครับขนาดนั้นเลยนะครับ โดยทางด้านมติชนก็ไปสัมภาษณ์ทางด้านคุณบุ๋มครับ จากกรณีที่มีการประกวดนางสาวสมิลา 2020 รอบตัดสินเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นระหว่างการประกวดในช่วงของการตอบคำถาม 5 คนสุดท้ายโดยนางสาวอรพันธ์ ณ เชียงใหม่ครับเป็นหนึ่งในนางงามที่ตกรอบครับได้ตัดสินใจพาเพื่อนสาวทวงถามคำตอบจากคณะกรรมการพร้อมปลุกขึ้นเวทีครับเรียกร้องความยุติธรรม หลังพบผลคะแนนนำโด่งแต่กลับตกรอบหน้ากังขาครับท่ามกลางกองเชียร์ต่างก็โห่ร้อง ถึงความโปร่งใสนะครับถึงความโปร่งใส นี่ ขอเวลานิดหนึ่งครับปรากฏว่าทางด้านอินเทอร์เน็ตมีปัญหาครับเรียกร้องถึงความโปร่งใสนะครับ เป็นที่วิจารณ์ว่าผู้ที่เข้าประกวดที่ตอบคำถามฉาดฉานหลายคนนี้ตกรอบครับก่อนที่คณะกรรมการจะประกาศตัดสินว่าปีนี้จะไม่มีใครได้รับตำแหน่งนางสาวสมิลา 2020 นะครับ ล่าสุดนี้ทางด้านคุณบุ๋มนะฮะไม่ใช่ปุ๋มนะชื่อบุ๋มนะฮะบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับซึ่งก็เป็นพิธีกรและก็นักแสดงและก็เป็นนางสาวไทยประจำปี 2543 ด้วยได้มีการ Facebook Live ครับพูดคุยกับแฟนคลับพร้อมกับพูดถึงประเด็นนี้ว่าจริงๆแล้วงานนี้ได้ติดต่อเธอมานะแต่ด้วยอาจจะเพราะว่าสู้ราคาไม่ไหวครับหรือยังไงก็ไม่รู้ก็เลยไม่เลือกเธอเป็นกรรมการนะครับ ติดต่อเธอมาเหมือนกันแต่ว่า เธอเรียกร้องค่าตัวไปและทางโน้นอาจจะมองว่าต้นทุนสูงหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยไม่เลือกเธอนะครับคุณบุ๋มก็บอกว่าหลังจากเห็นคลิปแล้วรู้สึกว่ามันร้อนแรงซึ่งก็มีน้องๆพิธีกรหลายคนมาถามเธอถ้าเผื่อเจอแบบนี้จะทำยังไงนะครับในฐานะที่เป็นพิธีกรมืออาชีพที่ทำงานประกวดมาทั่วประเทศไทยถามว่าเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม คำตอบคือเคยเจอ แถมหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปตอนนั้นถ่ายทอดสดออกช่อง NBT ด้วยนะครับ ตอนนั้นเป็นการประกวดนางงามจังหวัดหนึ่งขณะที่เธอทำพิธีกรคู่กับพี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งมีผู้เข้าประกวดที่ตกรอบ20คนสุดท้ายคนหนึ่งครับ เดินขึ้นมายกมือไหว้แล้วก็คว้าไมค์จากมือเธอไป เธอก็ดึงกลับ โดยนางงามคนนั้นบอกว่ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะครับ ถึงแม้จะบอกว่าแจ้ง ถึงแม้จะบอกอย่างนั้นนะครับ เธอก็บอกว่าแจ้งดิฉันก็ได้นะครับซึ่งในขณะนั้นก็มีการแย่งไมค์กันไปมานะฮะแย่งกันไปแย่งกันมาครับ เธอคิดว่าหากนางงามคนนี้แย่งไปอีกทีเธอคงต่อยร่วงแน่ครับแต่ทันใดนั้นครับพิธีกรชายที่อยู่ข้างๆก็ดึงสายไมค์ออกครับเธอจึงคว้าไมค์พิธีกรชาย มาขอบคุณสปอนเซอร์ต่อทันทีครับ ในขณะที่พิธีกรชายและก็ทีมงานต้องพาสาวงามคนนั้นลงจากเวทีไปซึ่งนางงามที่ตกรอบลงไปเท้าสะเอวครับโวยวายว่าเบอร์นั้นฉีดมาทั้งหน้าทำไมได้เข้ารอบนะทำไมได้เข้ารอบนะครับซึ่งงานวันนั้นก็วุ่นวายมากค่ะ พอมาเห็นเหตุการณ์เวทีที่ซิมิลาก็รู้สึกว่าภาพวันนั้นมันย้อนกลับมา อีกครั้งหนึ่งครับเหมือนกับดูหนังรีรันเลยครับ ในเรื่องแบบนี้ เธอพูดโดยรวมว่านะครับการประกวดนางงามต่างจังหวัดนะ บางทีไม่ต้องดูหน้านางงามนะฮะ บางทีครับไม่ต้องดูหน้านางงาม ถ้าเผื่อพี่เลี้ยงแต่งเก่งยังไงก็สวย ถ้าเผื่อพี่เลี้ยงแต่งเก่งนะครับยังไงก็สวยพูดตามตรงนะ ดูสายสะพายก็พอรู้แล้วบางทีแค่ดูสายสะพายก็รู้ว่ามีคนไหนจะได้เข้ารอบบ้างครับ ดังนั้นทำใจทุกเวทีมีแน่นอนเป็นเรื่องปกติและก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของงานด้วยและนี่ไม่ใช่งานแรกแล้วก็เชื่อว่าไม่ใช่งานสุดท้ายด้วยครับ นี่คุณบุ๋มว่านะฮะ ก่อนอื่นนี้ต้องขอชมพิธีกรที่มีสติดีมากและก็นิ่งมาก ในความเป็นจริงนี้พิธีกรไม่ได้แค่ต้องพูดอย่างเดียวนะฮะต้องดูหลายอย่างเมื่อเห็นความวุ่นวายต้องดูว่าควบคุมได้หรือไม่ แนะว่าถ้าเผื่อควบคุมได้ต้องเชิญน้องๆไปคุยกันข้างล่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโกงหรือไม่โกงเป็นเรื่องของคนจัดงานคนดูจะมองออกว่าโกงหรือไม่โกงทางนี้ก็เห็นใจทุกฝ่ายนะยังไงก็เป็นบทเรียนของเวทีประกวดอีกหนึ่งบทเรียนที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเรานะครับ หากถามว่าถ้าเผื่อบุ๋มเป็นพิธีกรงานนี้จะทำอย่างไรก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำทุกอย่างให้มันเดินหน้าต่อไป The show must go on ครับ ไปจนถึงกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะครับต้องเดินหน้าต่อจนสามารถกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะเพราะว่าโกไม่โกไม่เกี่ยวกับพิธีกรครับเป็นเรื่องของคนจัดงานครับนี่พิธีกรมืออาชีพอย่างคุณบุ๋มนะครับก็ชี้แจงอย่างนี้ครับ เป็นเรื่องที่ แม่ <laughs> คุณบุ๋มบอกว่าทุกเวทีต้องมีแบบนี้ครับมันต้องมีการล็อกสเปคนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของพิธีกรเป็นหน้าที่ของคนจัดงานและต้องตอบคำถามให้ได้ครับ โปร่งใสไม่โปร่งใสครับทุกเวทีต้องมีครับคล้ายๆว่ามีการล็อกคนของตัวเองเข้าไปสู่ขบวนการแบบนี้ต้องมีแน่นอนนะฮะ และจะบอกว่าคนที่เขาประกวดนี่สวยทุกคนนะครับเพราะถ้าเผื่อพี่เลี้ยงเก่งนี่ต่อไม่สวยก็แต่งหน้าให้สวยได้ครับ นี่คือประสบการณ์ตรงของคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับเธอว่าของเธออย่างนี้ครับ ก็เรียกว่าอุบลเราแต่ก่อนนี้ก็มีการประกวดมิสแกรนด์นะฮะ และก็ ธิดากาชาดนะครับ ก็คงจะต้องจำเป็นบทเรียนเหมือนกันแต่ว่าที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่ถึงขนาดว่ามีการแย่งไมค์จากพิธีกรแต่ประการใดครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการที่ครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ฮะอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นอู่มาตรฐานนะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คนแล้วก็ในส่วนของทางด้านอุปกรณ์ครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการนะครับแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับยังไม่พอนะครับยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และชิ้นส่วนระดับโลกครับไม่พอครับยังรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ครับ ทั้งติดตั้งตรวจสภาพแล้วก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรนะครับตรงไปอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธพร้อมให้บริการ7วันเต็มนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพครับ ไปเป็นการเสริมบุคลิกภาพนะครับสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับ เทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ มีข่าวแจ้งมาจากกรมทางหลวงนะครับแจ้งมาว่านะครับกรมทางหลวงจะมีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับ2ชั้นด้วยกัน2จุดที่สี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมนะครับแล้วก็ในเดือนกันยายนนี้นะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็มีการปิดสี่แยกวนารมแล้วก็เดือนกันยายนนี้ก็จะมีการปิดสี่แยกดงอู่พึ่งทีนี้เพื่อที่จะทำให้การสัญจรไปมานี้สะดวกสบายทางด้านกรมทางหลวงก็ได้มีการทำทางเบี่ยงและก็ทางเลี่ยงนะครับ ทางเบี่ยงนี่ก็คือท่านมาจากจังหวัดศรีสะเกษยโสอำนาจท่านจะต้องออกทางเบี่ยงแล้วก็ไป เลี้ยวซ้ายออกทางเบี่ยงแล้วก็ไปยูเทิร์นจึงจะสามารถเข้าเมืองได้ครับแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นรถเล็กรถตู้รถเก๋งรถกระบะนะครับให้ใช้ ทางเลี่ยงครับคือเลี่ยงเข้าหมู่บ้านนะครับบ้านท่าบ่อบ้านดำพร้าบ้านขามใหญ่ครับ แล้วก็ไปออกหัวสนามบินครับอันนี้ก็จึงจะสามารถที่จะเข้าตัวเมืองได้ครับ ทุกอย่างที่ว่ามานี้เขามีการปักป้ายเป็นที่เรียบร้อยครับขอให้ท่านสบายใจนะครับเขามีการปักป้ายเรียบร้อยไปมาก็สะดวกและก็ได้รับเสียงสะท้อนมาจากคนที่อยู่ใกล้กับสี่แยกวนารมนะครับบอกว่าตอนนี้การจราจรแทนที่จะติดขัดกลับโฟมากขึ้นเพราะว่ามีคนใช้ทางเลี่ยงเยอะครับทำให้ปริมาณรถที่ไปทางเบี่ยงหรือว่าสี่แยกนั้นมีปริมาณน้อยลงครับนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับของการแก้ปัญหาของกรมทางหลวงครับแต่ก็อยากจะให้พี่น้องป้องปายนะครับได้ศึกษา QR Code นะครับดังกล่าวเพื่อที่จะทำให้การเดินทางก็ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ